วันนี้จะพาท่านไปดูสถานการณ์น้ำและปริมาณน้ำล่าสุด อุบลรัตน์อำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นกันนะครับ วันนี้วันเสาร์ 23 มีนาคม 2567 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกา มีน้ำไหลเข้ากว่า 1 ล้านลูกบาศก์เมตร โดยระดับน้ำอยู่ที่ 178 เมตร 63 เซนติเมตร จากระดับกักเก็บสูงสุด 182 เมตร จากระดับทะเลปานกลาง ปริมาณน้ำมีอยู่จำนวน 1,338 ล้าน720,000 ลูกบาศก์เมตร คิดเป็น 55.06% จากปริมาณน้ำกักเก็บปกติสูงสุด 2,431 ล้าน3แสนลูกบาศก์เมตร มีน้ำไหลเข้าจำนวน 1,360,000 ลูกบาศก์เมตร ปล่อยน้ำลงสู่ลำน้ำพองผ่านเครื่องกำเนิดไฟฟ้า 8 ล้านลูกบาศก์เมตร เพื่อผลิตพลังงานไฟฟ้า และเพื่อผลิตน้ำประปา ให้ประชาชนได้ใช้ในการอุปโภคบริโภค น้ำสำหรับทำการเกษตรปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ ตามโครงการชลประทานน้ำพองหนองหวาย น้ำใช้ในด้านอุตสาหกรรม และเพื่อรักษาระบบนิเวศในลำน้ำพอง